ใครมีงบนะครับ จัดไปได้เลยนะ ถือว่างานเงินก็สวยอยู่นะ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเนี่ยครับเพื่อนๆก็นี่ครับว่างจากงานละครอีกแล้วนะครับ ก็มีของดีๆนะครับของถูกๆมารีวิวกันอีกเช่นเคยนะนี่คือ ปั้มน้ำตู้ปลาเนาะหรือว่าอาจจะเป็นน้ำพุบ่อปลาขนาดใหญ่ ได้หมดเลย แล้วแต่เราจะเอาไปใช้งานเนาะ พอดีตู้84นิ้วของผมนะที่ใหญ่ที่สุดในบ้านนะครับ ปั้มน้ำตัวเก่าพังไปแล้วนี่ตัวนี้เนาะใหญ่มากๆเลย ก็เป็น115 วัตต์ 5,000 ลิตรต่อชั่วโมงเนาะก็กินไฟมากนะตัวนี้ก็เดือนหนึ่งอยู่ที่ประมาณ400 บาทนะค่าไฟนะ ผมก็อยากจะลดขนาด ก็ เล็กลงมาหน่อยนะ 3,500 ลิตรต่อชั่วโมง ก็ตัวนี้ก็ตก65 วัตต์นะค่าไฟก็อยู่ที่ประมาณ200ต่อเดือน โอเคก็ต้องคำนึงถึงค่าไฟนะเวลาเลี้ยงปลาเนี่ยเรื่องปั๊มนี่มันก็ จะกินไฟนิดนึงนะเพื่อนๆนะ แต่ว่าถ้าใครเลี้ยงตู้เล็กๆนั่นก็ใช้แบบนี้ก็ เดือนหนึ่งก็ไม่กี่สิบบาทนะ20 30 40 บาทประมาณนี้แล้วแต่ปั๊มนะพวกนี้ก็จะใช้ ในตู้ปลาเล็กนะ24 นิ้ว30 นิ้ว36 48 นิ้วเนาะ แล้วแต่ขนาดอีกนะมันก็จะมีหลายขนาดนะตัวอย่างเงี้ยนะคุณตากันอยู่เนาะ อันนี้ก็ ประมาณ10 วัตต์800 ลิตรต่อชั่วโมงเนาะก็เหมาะแก่ตู้ประมาณ30 นิ้วเนาะอย่างนี้ โอเค และในการซื้อปั้มน้ำนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูวิธีการคำนวณนะว่า เป็นยังไงเนาะจะได้ซื้อได้ถูกต้องนะเดี๋ยวผมพาไปดูกัน ก็ อันดับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการหาน้ำในตู้ปลานะครับ ว่าปริมาณน้ำมีทั้งหมดกี่ลิตรนะ เราจะทำการคำนวณเพื่อจะไปซื้อปั๊มถูกนะโอเค ประมาณนี้ ก่อนอื่นเลยครับ เพื่อนๆเข้าที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าคำนวณน้ำในตู้ปลานะนี่ตามผมเลย แล้วก็เข้าอันแรกนะครับ เว็บนี้เลย คำนวณน้ำในตู้ปลากดเข้าไปอันแรกเลย เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ มันจะเป็นสูตรวิธีการคำนวณน้ำเนาะ เราไม่ต้องมาคูณเองไม่ต้องมาหารเองนะเรา ไปวัดตู้ปลาเราดีกว่าว่าตู้ปลาเรา กว้างกี่นิ้วลึกกี่นิ้วสูงกี่นิ้วประมาณนี้นะครับ ถ้าใครซื้อตู้ปลาก็น่าจะรู้อะเนาะของผมนะครับนี่84 30 30นะครับเดี๋ยวมาดูกัน ของผมลึก30 นิ้ว กว้าง84 นิ้ว แล้วก็สูง30นะครับ ถ้าความสูง น้ำไม่เต็มก็อาจจะเป็น27ก็ได้27เพราะว่าไม่มีใครเติมน้ำตู้ปลาจนล้นหรอกเนาะ ประมาณนี้หรือว่าใคร ไม่ใส่เป็นนิ้วก็แปลงเป็นเซนก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกเลยแต่ส่วนมากตู้ปลาเขาก็จะ ใส่เป็นนิ้วกันเนาะ แล้วเพื่อนๆก็กดคำนวณเลย แค่นี้เพื่อนๆก็รู้แล้วนะว่า น้ำในตู้ปลาของเรา ปริมาณตู้ปลาของเรามีน้ำทั้งหมดกี่ลิตรของผมก็ประมาณ 1,100 ประมาณนี้นะ 1,100 ลิตรนะก็ประมาณ ตันหนึ่งตู้ปลาของผมเนาะ ก็ใหญ่มากๆเยอะมากเลยแล้วเราก็เอาจำนวนน้ำนะครับในตู้ปลาที่หาออกมาได้เนาะ 1,100 ลิตรนะครับคูณด้วย5นะก็จะได้ค่าปั๊มที่เราควรไปซื้อแล้วครับเพื่อนๆ ก็หลังจาก รู้ปริมาณน้ำนะครับในตู้แล้วเนาะก็ มาถึงวิธีการเลือกนะก็แล้วแต่คุณทรัพย์ของแต่ละคนเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็น ยี่ห้อที่ไม่ค่อยดังหรอกเพื่อนๆก็เป็นแต่ว่าราคามันถูกเนาะ ใบหนึ่งก็300กว่าบาท300หน่อยถ้าใครสนใจก็เดี๋ยว ผมวางลิงก์ไว้ให้นะในคอมเมนต์แล้วก็ไปสั่งซื้อกันได้นะอันนี้ก็เป็นยี่ห้อแบบจีนๆหน่อยเนาะถ้าอยากจะเอายี่ห้อชั้นนำก็ ต้องเพิ่มราคาไปอีกโหอีกเท่าตัวเลยนะก็ พวกโซโบพวกอะไรพวกนั้นนะเนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ500-600 บาทประมาณนี้ ถ้าไอ้นี่เลยก็ตัวเล็กเลยของโซโบ ก็หลักร้อยเหมือนกันแต่ว่า ปั๊มมันแรงไม่พอ จะบอกว่าปั๊มมันแรงไม่พอในตู้84เราต้องใช้ปั๊มใหญ่แบบนี้นะเพื่อนๆแต่ว่าราคามันก็จะสูงขึ้นอีกนะยี่ห้อชั้นนำผมก็เลยเอายี่ห้อที่ ประหยัด300เนี่ยแหละพังก็เดี๋ยวก็ซื้อเปลี่ยนใหม่ไม่เป็นไรหรอก โอเคมาดูกันนะว่ามีอะไรมาให้บ้างนะแล้วตอนนี้มี ปั๊มน้ำนะที่ประหยัดไฟเพื่อนๆโอ้โหแบบ 6,000 ลิตรต่อชั่วโมง 7,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะ กินไฟแค่ไม่ถึง20 วัตต์เองอะถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมมาแปะลิงก์ ไว้ให้ด้านล่างเนาะแต่ว่าราคา900 1,000เลยนะ แต่ว่าคุ้มแน่นอนกับค่าไฟเนาะที่เราต้องเสียไป แต่ว่าผมว่าตัวเนี้ยโอเคแล้ว65 วัตต์ก็ถือว่าโอเคแล้วนะเดือนหนึ่งก็ตกประมาณ200แต่ตัวนู้นที่ผมบอกประหยัดไฟจริงๆ20 วัตต์เท่านั้นนะก็เดือนหนึ่งโอ้โห ไม่กี่สิบบาทเพื่อนๆใครมีงบนะครับ จัดไปได้เลยนะเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันนะ นี่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะใครสนใจนะซื้อตามผมได้เลย ตัวนี้คนก็ซื้อเยอะนะ เกือบ10,000ตัวแล้วใน Shopee เนาะ ที่เขาแถมมาให้ก็จะมีหัวข้อต่อเนาะเดี๋ยวมาดูกัน มีอะไรมาให้บ้าง ผมไม่เคยใช้อ่ะยี่ห้อเนี้ยแต่ว่าเห็นเขาบอกว่ามันก็ดีแหละ ถือว่า ถูกตังดี มีใบ QC มาให้ด้วยนี่ ก็เป็นฉลากเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะ ตัวนี้ก็มีหลายรุ่นนะเพื่อนๆนะ ตั้งแต่600ลิตรต่อชั่วโมง จนถึง 3,500 ลิตรนะก็คือตัวนี้ใหญ่สุดแล้วของ ตะกร้าที่ผมจะปักให้เนาะ นี่คือพระเอกของเรา ตัวไม่ใหญ่มากนะเนี่ยตัวเท่าฝ่ามือ อันนี้ก็มีฉลากด้วย ถือว่างานเงินก็สวยอยู่นะเนี่ย 3,500 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ สายก็ให้ยาวมาถึง 3.50 เมตรเนาะ ก็ยาวอยู่ ดูงานนะก็ถือว่าโอเคเลย สามารถปรับความแรงได้ด้วยนะตรงเนี้ย ถ้าสมมติมันแรงไปหรืออะไรไปก็ปรับได้นะเรื่องของน้ำเนาะ อันนี้ผมเน้นประหยัดไฟนะที่จริงมันต้องซื้อสักประมาณ 4,000 นะตู้ของผม4,000 ลิตรต่อชั่วโมง 4,000 ลิตรหรือว่า 4,500 นะตู้84 นิ้ว แต่ว่า ค่าไฟถูกหน่อยก็ดีเหมือนกันเดือนละ200เพราะตัวนี้ไม่ไหวเลยโอ้โหเดือนหนึ่ง400 400นะปั๊มเนี่ยโอ้โห ถ้าจะเล่นตู้ปลาใหญ่จริงๆนะผม ซื้อปั๊มประหยัดไฟนะจบเลยอย่างที่ผมบอกนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะ ถ้าผมมีงบนะผมซื้อนะ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค โอเคประมาณนี้แต่เขาจะมีข้อต่อมาให้นะเยอะแยะมากมายเลยเนี่ย แล้วก็มี จุ๊บดูดสำรองมาให้อันนึงอ่ะเอาไว้ดูดกับตู้ปลาเนาะด้านล่างนี่ถ้าสมมติมันหลุดหายหรืออะไรก็สามารถเปลี่ยนได้ ประมาณนี้ อันนี้เอาลงไปก่อนละกันใครสนใจเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะมีทุกขนาดเลย ก็คำนวณนี่สามารถถอดได้นะ ดูปั๊มของเขา งานเงินก็ถือว่าดี โอเค ไอหัวนี้ก็แล้วแต่นะว่าเราจะใช้สายเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็จะเสียบกับพวกสายยางนะ เนี่ยแล้วก็หมุนเข้าไปในเกลียวเขาได้เลยนะแล้วก็ดูว่าท่อของเรามันใหญ่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย แล้วก็สายมาเสียบได้เลย แล้วก็ถ้าจะให้ดีหน่อยนะเอา ท่อรัดสายยางรัดด้วยนะกันมันหลุดเนาะ
Okay.
งานถือว่าดีนะพลาสติกเกรดโอเคเลย พลาสติกเหนียว ก็ต้องมาวัดเรื่องความทนทาน ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ แต่ว่าผมคิดว่าใช้สัก2 ปี 3 ปีก็คุ้มแล้ว มันคงไม่พังง่ายหรอกมั้งเพื่อนๆพอเห็นคนเขาใช้กันเยอะนะยี่ห้อเนี้ย ต้องลองเปิดใจเพราะราคามันถูกดีแค่320 บาทมั้งเนี่ยผมกดโค้ดมาด้วย ประมาณนี้ก็เดี๋ยวผมไม่ได้ใช้เป็นสายยางนะผมจะใช้แบบเป็นท่อ PVC นะ นี่ท่อ PVC ผมนะ เจ๊ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่อง การหลุดหรืออะไรนะเพราะว่าตู้แบบ14ผมใช้เป็นท่อ PVC หมดเลย ระบบน้ำนะถ้าทำเป็นท่อ PVC ได้ก็ดีนะครับ นี่ แล้วผมว่าจะต่อท่อขึ้นไปบนตู้ปลานะเดี๋ยวไปดูกัน ประมาณนี้ โอเคก็เดี๋ยววิธีการคำนวณค่าไฟนะเดี๋ยวผมจะ ทิ้งแอปไว้ให้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวจะสอน วิธีการ เข้าไปใช้นะเล็กๆน้อยๆเนาะตอนท้ายคลิปแล้วกัน จะได้เอาไว้คิดค่าไฟเนาะ คิดได้ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นทีวีเป็นปั้มน้ำทุกอย่างเลยแค่เรารู้ว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าเรากี่วัตต์นะ ใช้กี่ชั่วโมงมาคำนวณมาให้หมดเลยเพื่อนๆโอเคประมาณนี้ เดี๋ยวไปติดตั้งปั๊มกัน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการติดตั้งปั้มน้ำนะครับ ที่เพิ่งซื้อมานะตัวนี้300 บาทนั่นเอง 3,500 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็จะใช้ท่อ PVC ทั้งระบบเลย ก็ใครสนใจสามารถสั่งได้ลิงก์ด้านล่างนะ มีทั้งแบบธรรมดาแบบประหยัดไฟนะครับมีหมดเลย อันนี้ก็จะเป็น ปั้มน้ำที่เราติดตั้งไปนะครับ ให้น้ำคุมปั๊มนะเพื่อนๆนะ โอเคก็จะเป็นกรองข้างเต็มนะครับมีโอกาสก็ จะขยายไปเป็นกรองล่างเต็มแน่นอน ก็ประมาณนี้ครับเดินท่อไป ฝั่งตรงข้ามเนาะให้น้ำวนลูปนะครับ ก็กรองข้างเต็มก็ต้องดูแลเรื่องน้ำให้ดีกว่าปกตินะเพื่อนๆนะอย่าไปเลี้ยงปลาเยอะ มากจนเกินไป ดูแรงน้ำครับเพื่อนๆ 3,500 ลิตรต่อชั่วโมงครับ ถือว่าเพียงพอนะผมว่า แรงเอาเรื่องอยู่นะครับ ก็จะทำให้ตู้ปลาใบนี้นะครับมีออกซิเจนในน้ำนะครับมากขึ้นเยอะเลย น้ำคือแบบแรงมากๆนะในการเปิดปั๊มเนาะ อันนี้คือขนาด 3,500 ลิตรนะครับ ต่อชั่วโมงเนาะ65 วัตต์นะค่าไฟก็อยู่ที่ประมาณ200 บาทต่อเดือนนะ เดี๋ยวท้ายคลิปผมก็จะมี เทคนิคเนาะในการคิดค่าไฟให้ด้วยนะ เพื่อนๆจะได้แบบคำนวณค่าไฟก่อนซื้อปั๊มนะครับเพราะว่าการเล่นตู้ปลาใหญ่บ่อปลาเนี่ย ผลข้างเคียงก็คือค่าไฟที่มากนะในการเปิดใช้ปั๊มนะครับก็คำนวณก่อนนะ แล้วค่อยซื้อปั๊มที่หลัง ว่าไหวแค่ไหนอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าถ้างบประมาณ พอนะครับผมแนะนำให้ซื้อเป็น ปั้มน้ำประหยัดไฟอย่างที่ผมว่าไปเนาะแพงหน่อยแต่ว่าจบแน่นอนเพื่อนๆของ SOBO โอเคเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ ก็โอเคครับขั้นตอนสุดท้ายนะก็อาจจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะครับในการใช้ไฟฟ้าเนาะไม่ว่าจะเป็นการเลือกปั๊มหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะทีวีแอร์นะครับจะได้คำนวณกันถูกเนาะจะช่วยเราประหยัดได้ทางนะในการซื้อของนะ โอเค เข้ามาใน store นะครับในมือถือของเรานะแล้วก็พิมพ์ไปว่าคำนวณค่าไฟนะครับนี่แอปนี้เลยเพื่อนๆ ผมก็อ่านไม่ถูกเนาะแต่ว่ามันเป็นแอปคำนวณค่าไฟนะครับนี่ โอเคโหลดได้เลยนะฟรีนะเพื่อนๆเรากดเข้าไป เมื่อมาอยู่หน้านี้นะครับเราก็ กดอันแรกนะคำนวณอัตราค่าไฟฟ้านี่ แล้วเพื่อนๆก็มาตรงมุมขวาบนก่อนนะ มาตั้งค่านะครับว่าค่าไฟของเราอ่ะหน่วยละกี่บาทนะ ผมก็ ตั้งไปเลยนะ 4.5 นะ 4.5 บาทต่อหน่วยนะแต่ที่จริงอ่ะมันประมาณ4 บาทนะประมาณ 4.1 ประมาณนี้แหละ แต่ว่าผมก็ตั้งเป็น 4.5 ไปเลย โอเคแล้วตรงอื่นก็ไม่ต้องไปปรับอะไรมัน แล้วก็ออกมาเนาะ หลังจาก เราตั้งค่าเสร็จร้อยนะก็มาถึง วิธีการใส่ค่าลงไปนะเราก็ไปดูนะครับที่ปั้มน้ำของเราว่า ปั้มน้ำของเรามันกี่วัตต์อย่างตัวที่ผมซื้อมาวันนี้นะครับ65 วัตต์พี่ๆก็เข้าไปเลยนี่ พิมพ์ไป65นะครับแล้วก็กดตกลง แค่นี้เองเพื่อนๆแล้วก็มาพิมพ์ว่าเวลาใช้ต่อวันคือเท่าไหร่นะ ของผมใช้24ชั่วโมงนะแต่ว่าใครอาจจะใช้12ชั่วโมงต่อวันก็แล้วแต่นะแต่ผมคิดอัตรา24ชั่วโมงไปเลยนะ ต่อวันผมได้เสียค่าไฟ7บาทนะครับสำหรับปั๊ม65วัตต์ตัวนี้นะต่อเดือนผมก็จะจ่ายประมาณ210บาท เห็นไหมครับว่าวัตต์ มี ผลต่อค่าไฟของเราแค่ไหนนะยิ่งวัตต์น้อย ค่าไฟของเราก็จะประหยัดขึ้นประหยัดขึ้นนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะใครมีงบประมาณนะก็จัด ปั้มน้ำประหยัดไฟไปได้เลยนะแต่ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างด้วยแต่ว่าจะแพงหน่อยนะเวลาซื้อนะ ประมาณ900ขึ้นไปแต่ว่า ผลตอบรับนี่ก็คือค่าไฟที่ถูกลงแน่นอนนะเพราะว่า วัตต์มันน้อยจริง20วัตต์เอง อันนี้ก็มีคิดรายปีให้ดูด้วยนะ ตลอดทั้งปีจ่ายค่าไฟเท่าไหร่นะสำหรับปั้มน้ำโอเคประมาณนี้แล้วกันก็ลองเอาไปใช้ดูเนาะใช้ง่าย ก็คลิปนี้ครับถ้ามีใครก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะเพื่อนๆนะใครสนใจปั้มน้ำก็ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์เนาะก็ มีทั้งแบบที่ตัวที่ผมซื้อมา ตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดเลยแล้วก็จะ เป็นปั้มน้ำประหยัดไฟเนาะใครมีงบก็สั่งซื้อได้เลยโอ้โหเดือนละ65 บาทเท่านั้นนะค่าไฟถูกมากๆโอเคไปก่อน